สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็จะมาเสนอสูตรอีกแล้วนะครับผม มาดูกันสูตรล่างนะครับผม อ่า มันมันมาได้ทั้งหน่วยและทั้งสิบนะครับ เพราะว่ามันไม่ปักหลักนะครับผม ตอนนี้มันครั้งแรกๆมันก็เข้ามาหลักสิบนะครับผม แต่ ดูนะครับ ตาดีได้นะครับผม ตาร้ายเสียนะฮะ ต้องสังเกตเอานะครับผม ต้องใช้ดวงของท่านแล้วนะฮะ แล้วผมขอย้ำนะครับผม อ่า สูตรทุกสูตรนะครับผม ไม่เป็นอมตะนะฮะ มันสามารถลดได้ทุกอย่างนะฮะ สามารถที่ เป็นไปได้ สามารถลดได้ทุกอย่างนะครับผม เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะฮะ สูตรก็มาจากคำนวณนะครับผม ก็คือมันก็มีโอกาสหลุดได้นะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสูตร มันหลุดไม่ได้ ไม่ใช่นะครับผม มันเป็นสูตรระยะสั้นด้วยนะครับผม ต้องโปรดใช้วิริยะญาณของท่านนะครับ อ่า มาดูกันนะครับว่า มันเดินดีมาตั้งแต่อ่าห้าสามนะครับผม อ่า นี่นะฮะสี่ตัวแล้วก็อ่าส่วนนี้สามตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนนะฮะแล้วนี้สี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับผม มันถามว่ามีหลุดไหมนะครับผมไอ้สามตัวมาหนึ่งตัวยังไม่เคยหลุดนะครับ อ่างวดที่แล้วนะฮะอ่างวดที่สามสามนะฮะทางนี้หลุดไปหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็จะไม่หลุดนะครับผมเดินดีมานะฮะ อ่างวดนี้นะครับผมมาดูกันว่าอ่าสูตรที่เลขดับนะครับผมมามามาตัดเอานะครับผม ตอนนี้มี ห้าเจ็ดสองแปดนะครับผมแล้วก็แปดเก้าหกนะครับผม อ่าลองสังเกตดูไหมครับ อ่าตอนก่อนละก่อนหน้านี้นะครับผมนี่ออกสามสามนะฮะแล้วก็อันนี้มันมันเข้ามันมันเด่นมาหลักสิบตลอดนะครับผมหกสองนะครับแล้วก็สี่สองนะครับผมแล้วก็สามแล้วก็นี่เก้าแปดนะครับผมแล้วก็แปดหกนะครับ มันทางนี้มันเด่นมาหลักสิบตลอดนะครับผมงวดนี้ก็อาจจะมาหลักสิบแปดเก้าหกนะครับผมอาจจะมาหลักสิบก็ได้นะครับผม อ่าแล้วก็ห้าเจ็ดสองแปดนะครับผมลองอ่า ลองคู่กันดูนะฮะลองคู่กันดูครับผม อ่าผมได้ทำคู่ไว้ให้แล้วนะฮะผมได้คู่ไว้ให้แล้วครับผม อ่านี่นะครับผม ที่ที่ที่ติดอ่าเลขดับนะครับผมแล้วก็ชุดดับนะครับผมก็ตัดออกไปนะครับผมทางงวดนี้ถ้าสองเด้งลงลงมาก็เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะมีห้าแปดห้าเก้าแล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดหกนะครับผม อ่าเป็นสูตรทดลองนะครับผมถ้าเกิดว่าสูตรนี้เดินดีนะครับผมจะมาเสนอสูตรให้วิธีคำนวณนะฮะสูตรทุกสูตรมีที่มาและที่ไปนะครับผม อ่าลองดูกันก่อนนะฮะถ้าเกิดว่ามันเดินดีนะฮะงวดนี้ก็เรางวดหน้าเรามาเฉลยกันนะครับว่า อ่ามันมีแบบไหนมั่งนะครับผม แล้วก็มีสูตรอ่าสูตรล่างนะครับผม วิธี อันนี้นะฮะ เดินดีมาตลอดปีเลยนะครับผมมาดูนะครับ สูตรสูตรนี้ก็มีที่มาและที่ไปนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีที่มาที่ไปนะครับแต่หลักมันจะเยอะหน่อยนะฮะจะเยอะหน่อยนะครับผม สุดยอดมากนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับผม อ่างวดนี้ก็ตามนี้เลยนะฮะศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สาม ห้า เจ็ด ศูนย์นะฮะ มาดูกันว่าสูตรที่สูตรทดลองกับสูตรนี้มันสูตรไหนที่ระยะยาวกับระยะสั้นสูตรไหนมันเดินอ่าดีงวดนี้นะครับ แล้วก็งวดนี้ก็จะมีศูนย์ สี่ สาม ห้านะฮะ มาหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็สูตรนี้นะครับ มาดูกันว่า นะครับผมมัน มีหลุดทุกสูตรนะครับผมมีหลุดได้นะฮะมีโอกาสหลุดได้ ไม่ใช่ว่าสูตรทุกสูตรเป็นอมตะไม่มีในโลกนะฮะผมที่เป็นอมตะนะฮะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดได้นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะฮะว่ามันจะมาจริงหรือไม่นะฮะ อ่าผมแค่นำมาให้ดูนะฮะ ยังไม่ได้สรุปให้นะครับผมถ้าใคร อ่านี่สูตรนี้ก็ แปดหกห้านะฮะเดินดีจริงๆนะฮะมาดูกันนะว่าสูตรนี้เดินดีมาจากยังไงนะฮะ อันนี้นะครับผม ดูนะฮะ สุดยอดนะครับผมไม่เคยหลุดเลยนะครับสูตรนี้ มาแน่ๆนะฮะต้องมาแน่ๆข้างล่างนะครับผมแปดหกห้านะครับผมมาแน่ๆนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ อ่าหมดแล้วนะฮะหมดแล้วล่างนะครับผมล่างมีอีกหนึ่งลิ่มนะครับผม อ่าให้ดูประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ อ่าอย่าอย่าลืมนะฮะอย่าลืม อ่าสูตรทดลองนะครับผมมาแน่ๆนะฮะ โอเคนะครับผม อ่าแล้วก็ผมให้ดูสูตร สักหนึ่งสูตรนะฮะ ระยะยาวนะครับผมอ่า โอเคนะฮะก็เดี๋ยวมา ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมมาสอนวิธีคิดสูตรหวยแม่นๆนะครับผม อ่าให้วิ่งตัวเดียวนะฮะมีให้สามสูตรนะครับผมมาแน่ๆนะฮะ โอเคนะครับผมก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณมากสำหรับคนที่รับชมแล้วก็กดติดตามรับชมนะครับผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณอย่างยิ่งที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับผม โอเคนะฮะถ้าใครชอบก็ขอให้ตามนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ขอให้ผ่านนะครับผมอย่า มาซีเรียสนะฮะก็ ขอให้ทุกท่านนะฮะร่ำรวยร่ำรวยทุกคุยกันรางวัลที่หนึ่งทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ